สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ โปรเจกต์ Vehicle Design ครับ ก็ผมรับหน้าที่ present นะครับ สมาชิกกลุ่มมีอยู่ สอง คนครับ คือ หนึ่ง นาย Jetsada Srisong หกศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์แปด เครื่องกลครับ แล้วก็คนที่ สอง นาย ทัศพร เจริญสุข 6030302299 ครับผม เครื่องกลเช่นเดียวกันครับ เสนออาจารย์กิตติพงษ์ยาวาจาครับ ถัดมาเป็นคำนำนะครับ ถัดมาสารบัญครับผม และวัตถุประสงค์ในการออกแบบรถของเรานะครับ ออกแบบรถให้ให้มีอัตราทดเกียร์ของยานยนต์ทำการปรับปรุงค่าได้ตามที่เราต้องการครับ ออกแบบลักษณะการใช้งานของยานยนต์ในสถานการณ์ต่างๆครับ เช่นขับบนท้องถนนทั่วไป หรือขึ้นทางชันหรือแบบรถแข่งหรือในสนามแข่งครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะแสดงใน CarSim นะครับเหล่านี้ และออกแบบการขึ้นทางชันของยานยนต์ สามารถขึ้นทางชันได้สูงสุดเท่าใด อัตราทดเกียร์ไหนเกียร์ไหนดีสุดเนี่ยครับก็จะแสดงใน CarSim เช่นเดียวกันนะครับ สี่ ออกแบบอัตราเร่งของยานยนต์ว่าควรติดตั้งการขับเคลื่อนแบบใด ล้อหน้าล้อหลังหรือสี่ล้อหรือสี่ล้อไม่มีเฟือง ปรับปรุงค่าห้องเกียร์ อัตราทดเกียร์มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ อันนี้คือนำเกียร์เรามาปรับปรุงอีกทีให้มีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นครับผม ออกแบบระยะห่างของเพลาจำนวนฟันเฟืองเกียร์ครับ อันนี้ด้วยครับ ถัดมาเป็นข้อมูลของรถนะครับ ข้อมูลของรถเราก็จะเป็นประเภทรถแฮชแบ็กครับ เป็น C Class นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ torque สูงสุดที่รถคันนี้ทำได้คือ สองพันสี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ สามพันห้าร้อย รอบครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์ครับผม อัตราทดเกียร์ หก หก เกียร์เดินหน้านะครับผม ก็ที่ผมกำหนดขึ้นมามีเกียร์ต่ำสุดอยู่ที่ สามจุดแปดห้า ครับต่อ หนึ่ง อัตราทดเกียร์สุดท้ายเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้า ครับต่อ หนึ่ง อัตราทดเฟืองท้ายเท่ากับ สี่ ครับผม อัตราทดเกียร์ถอยหลังเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ครับ และมวลของรถคันนี้ผมดีไซน์ที่ พันหกร้อย กิโลกรัมครับ ค่า ซี ดี ของรถก็ ศูนย์จุดสองสี่ ครับผม ขนาดความกว้าง ความยาวของตัวรถครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่งหนึ่ง เมตรครับ ยาวที่ สามจุดสามหนึ่งศูนย์ เมตรครับ สูงที่ หนึ่งจุดสี่สอง เมตรครับ ขนาดของฐานล้อ สองจุดแปดหนึ่งศูนย์ ครับ ยางขนาด ยี่สิบสองทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ครับผม ออกแบบอัตราทดเกียร์ครับ อัตราทดเกียร์ผมใช้สูตรของเจนนะครับในการออกแบบ สูตรของเจนก็จะตามนี้เลยครับ มี หก เกียร์ก็ใช้แบบนี้ครับ และหาค่า R ออกมา ค่า R มาแทนในสมการ ก็จะได้อัตราทดเกียร์ที่เกียร์ต่างๆออกมาครับ เป็นแบบนี้ครับผม ถัดมานะครับ กราฟสมรรถนะของยานยนต์ที่ทำการออกแบบครับ ก็ อันนี้ออกแบบ มาจาก torque กับแรงม้านะครับ ก็จะได้กราฟนี้ออกมา ครับผม แล้วก็มาหาพื้นที่หน้าตัดรถครับ พื้นที่หน้าตัดรถ ก็ผมก็ใช้ความสูงความกว้างมาหานะครับ สูตรนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนนะครับ หาแรงต้านการขับขี่ของรถครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สมการด้านล่างนี้นะครับ เป็น แรงต้านรวมครับที่ขับขี่ทางตรง ครับผม ถัดมานะครับ กราฟของแรงต้านการขับเคลื่อนของรถยนต์ครับ ของรถของเรานั่นเอง ก็ นี่ครับนำความเร็วที่จุดต่างๆมาแทนในสมการนี้นะครับ ก็เป็นความเร็วที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ครับ กำลังของเครื่องยนต์ครับผม กำลังของเครื่องยนต์ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ อ๋อขออภัยนะครับ ไม่ใช่กำลังของเครื่องยนต์ครับ เป็นกำลังของเครื่องยนต์ที่ส่งไปถึงล้อนะครับ ครับที่ ห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ถัดลงมาเลยครับ หนึ่งร้อย สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ครับ ได้ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ครับผม คำนวณรัศมีของล้อรถครับผม ก็จะได้รัศมีรวมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรครับผม ตารางแสดงกำลังการขับเคลื่อนที่รอบต่างๆครับ ก็จะได้เป็นตารางนี้ออกมาครับผม ส่วนความเร็วนั้นหาได้จาก สูตรและสมการด้านล่างนี้ครับ ก็จะได้ความเร็ว ที่รอบต่างๆออกมาครับ และเกียร์ต่างๆครับผม ถัดมานะครับเป็นกราฟสมรรถนะการขับเคลื่อนของเกียร์ครับ เราตั้งใจออกแบบเกียร์ให้เป็นเกียร์ต่ำเกินครับ เนื่องจากเราต้องการการออกตัวที่ดีครับผม ซึ่งให้รถออกตัวได้แรงคือ ออกแบบเกียร์ต่ำเกินนิดนึงครับจาก จากกราฟครับผม กราฟตรงตามวัตถุประสงค์ในการออกแบบรถ ความเร่งออกตัวสูงดังนั้นต้องใช้เกียร์ต่ำเกินครับ ถูกต้องครับผม อันนี้อ้างอิงจากในหนังสือเรียนเลยนะครับ ออกแบบกราฟสมรรถนะของยานยนต์ที่มีความชันระดับต่างๆครับ ก็จะมีที่ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ครับ ซึ่งรถคันนี้สามารถขึ้นได้สูงสุดที่ หกสิบ นะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ ตารางแสดง แรงบิดและความเร็ว เมื่อยานยนต์ใช้เกียร์ต่างๆครับ ตารางแสดงแรงบิดและความเร็วเมื่อยานยนต์ใช้เกียร์ต่างๆครับ ก็จะมีที่เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามครับ ก็จะออกมาเป็นตามนี้ torque ที่เครื่องยนต์นี้ก็มาจากกราฟนะครับ กราฟที่เขียนไว้ ด้านบนครับ เป็นกราฟสมรรถนะยานยนต์ครับผม และแรงที่เกิดขึ้นในเกียร์นั้นๆครับ ก็คิดได้จากสมการนี้ครับผม ด้านล่างนี้เลย ก็จะออกมาเป็นค่าในตารางตามนี้ครับ และกราฟแสดงสมรรถนะอัตราทดเกียร์ของยานยนต์ บนทางชันต่างๆครับ ซึ่งที่ผมออกแบบนะครับ ออกแบบให้ขับได้ที่ความความชันสูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แทบจะขึ้นไม่ค่อยได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใช้เกียร์หนึ่งก็สามารถขึ้นได้อยู่นะครับ คำนวณหาความเร่งของยานยนต์ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ ผมก็จำลองขึ้นมา ต้องใช้อัตราเร่งเท่าใดที่มวล หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับ อัตราทดเกียร์ต่ำสุดเท่ากับ สามจุดแปดห้า ต่อ หนึ่ง ครับ และค่า ซี ดี ของรถเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ ครับ เค อาร์ ของถนนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ แรงที่ใช้ขับครับ ก็ เก้าร้อย นิวตันครับผม ก็จะได้ความเร่งออกมาตามนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามแปด ครับผม ระบบขับเคลื่อนยานยนต์ที่ได้ทำการออกแบบครับ ก็ถัดมาเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่มีเฟืองครับ แล้วขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมีเฟืองเหลื่อมครับ กำหนดให้เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ฐานล้อเท่ากับ สองจุดแปดหนึ่งศูนย์ ครับ ความยาวเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ห้า ครับผม และความสูงเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ห้า ครับผม อาร์ อาร์ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นิวตันครับ มวลของรถเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับ อัตราเร่งในการขับเคลื่อนล้อหน้ายานยนต์ที่ออกแบบครับ ก็จะได้ความเร่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสอง เมตร per sec กำลังสองครับ อัตราเร่งในการขับเคลื่อนล้อหลังของยานยนต์ที่ทำการออกแบบครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สองจุดหนึ่งสองหนึ่ง เมตร per sec ครับผม ถัดมานะครับเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไม่มีเฟืองเหลื่อมนะครับ จะได้ความเร่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดแปดสามสาม เมตร per sec กำลังสองครับผม ถัดมานะครับเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมีเฟืองเหลื่อมนะครับ อันนี้คือเป็นล้อหลังถลายก่อนนะครับ และถัดมาเป็นล้อหน้าถลายก่อนนะครับ ก็ผมขอเริ่มที่ล้อหลังถลายก่อนนะครับ ก็จะได้ความเร่งออกมาที่ สองจุดแปดสี่ห้า ครับผม และเป็นล้อหน้าถลายก่อนนะครับ ก็เป็น สามจุดหกเก้าสาม ครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกไปที่ล้อหลังครับ ถ้าจะใช้ในกรณีนี้ ให้ล้อหลังเริ่มก่อนครับผม ต่อไปเป็นการออกแบบระยะห่างของเพลาและชุดเกียร์หก เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ ผมใช้ระยะห่างและก็ในเกียร์ที่หนึ่งนะครับ เกียร์ที่หนึ่งก็จะได้อัตราทดเกียร์ที่หนึ่งนะครับ เท่ากับ สามจุดเจ็ดสามหก ครับผม เป็นอัตราทดเกียร์ใหม่ก็ซึ่งมีความประสิทธิภาพ เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพความแตกต่างอยู่ที่ สองจุดเก้าหกหนึ่ง ครับ จากที่เราได้ออกแบบไว้ครับผม และถัดมานะครับเป็นเกียร์ที่สอง เกียร์ที่สองได้อยู่ สองจุดหกหนึ่งเก้า ครับผม ก็เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหกเจ็ด ครับผม จากที่เราได้ออกแบบ ถัดมานะครับเป็นเกียร์สาม ก็ได้ หนึ่งจุดแปดสองเก้า แล้วก็ประสิทธิภาพ ความแตกต่างครับผม ได้เท่ากับลบ หนึ่งจุดเจ็ดสองศูนย์ ครับผม เกียร์ที่สี่ครับ เกียร์ที่สี่ได้ หนึ่งจุดสี่สองศูนย์ หาความแตกต่างออกมา ความคลาดเคลื่อนจริงนะครับ ออกมาได้เท่ากับลบสองจุดลบ ขออภัยครับ ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งหนึ่ง ครับผม เกียร์ห้า หาอัตราทดเกียร์ได้จากตามนี้เลยครับ ก็จะได้ออกมา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับผม เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ ครับผม ถัดมาเป็นเกียร์หกนะครับ เกียร์หกก็ทำการออกแบบออกมา ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสองหก ครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนจริงเท่ากับ จุดสองศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถัดมานะครับเป็นการปรับปรุงค่านะครับ เราอยากให้เป็นบวกทั้งหมดนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็น สิบเจ็ด ครับ จากเดิมที่เป็น แซด เอ เท่ากับ สิบแปด ครับ ให้เปลี่ยนเป็น แซด เอ ใช้ ใช้ที่ สิบเจ็ด ครับผม ก็ที่เกียร์หนึ่งจะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงนะครับ เท่ากับลบ หนึ่งจุดสองเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถัดมาเป็นเกียร์สองครับ เกียร์สองก็จะได้เปอร์เซ็นต์ถัดออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดสี่ ครับผม เกียร์สามก็จะได้อัตราทดเกียร์ที่ลดลงเท่ากับลบเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับ ลดลงที่ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วนเกียร์สี่ก็เป็นบวกขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดแปดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วนเกียร์ห้าเป็นลบ ศูนย์จุดหกสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เกียร์หกหาอัตราทดได้ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และในส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของสรุปครับ สรุปการออกแบบรถคันนี้ออกแบบให้เป็นรถ C Class ครับ เพื่อความสะดวกและง่ายต่อการขับขี่บนท้องถนน โดยออกแบบให้อัตราทดเกียร์อยู่ในสูตร โดยใช้สูตรของเจนนะครับ และปรับปรุงอัตราทดเกียร์ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับ อัตราทดเกียร์ที่ออกแบบมานั้นสามารถใช้กับความชันของถนนได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้การขับขี่บนท้องถนนทั่วไปหรือบนภูเขาที่ไม่ชันมากนักทำได้ดีเลยครับรถคันนี้ เมื่อทำการคำนวณและออกแบบการขับเคลื่อนของรถ แล้วรถคันนี้ควรใช้การขับเคลื่อนแบบสองล้อเมื่อขับอยู่บนถนนปกติครับ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ฝนตกหรือจมอยู่ในโคลนจมอยู่ใน ถนนที่ไม่เรียบอะครับ เป็นถนนทรายอะไรประมาณนี้ครับ สามารถเปลี่ยนมาใช้โหมดขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเพื่อให้การขับขับเคลื่อนนะครับไหลลื่นได้ดีขึ้นครับ และผู้ออกแบบต้องต้องการให้ออกแบบรถเป็นรถที่เน้นการออกตัว จึงดีไซน์เกียร์ให้เหมาะสมกับการออกตัวหรืออัตราเร่งที่สูงๆครับ ครับผม ขอจบการนำเสนอในส่วนของทฤษฎีเพียงเท่านี้ครับ ตรงตรงนี้เป็นบรรณานุกรมนะครับ นะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของการออกแบบและเซตค่ารถนะครับ ในการเซตค่านะครับ ความยาว ความกว้างและความสูง ผมให้เป็นตามนี้ครับ ก็คือค่าตามรายงานของผมครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นระบบครับ อันนี้เป็นของเครื่องยนต์ และถัดมาครับ เป็น Aerodynamic ครับ Aerodynamic ก็เซตตามนี้เลยครับ ถัดมาครับ เป็น Spur Gear ครับ ก็ตามนี้เลยครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับ ถัดไปจะเป็นการจำลองนะครับสวัสดีครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นการเซตค่าของความเร็วในการขึ้นทางชันครับ ที่เป็นเป็นทราย แล้วมีความชันอยู่ที่ ยี่สิบ องศาครับผม ตรงนี้เป็นเคสทดสอบนะครับ แล้วใช้เกียร์ขึ้น เป็นเกียร์ เกียร์ออโต้ครับผม ห้า เกียร์ครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นการจำลองการขึ้นทางชันที่ความชัน ยี่สิบ องศานะครับ และเป็นแบบออฟโรดนะครับ พื้นเป็นพื้นทรายครับ ก็จะเห็นว่าสามารถขึ้นได้นะครับ เท่าที่ออกแบบมา ที่ออกแบบไว้ในรายงานครับ สามารถขึ้นได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะฮะ รถที่เราออกแบบนะครับ ก็จะออกแบบได้ตามวิดีโอนี้เลย เมื่อ simulation ออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้ครับ รถก็จะวิ่ง อันนี้ทดสอบในสนามนะครับ เป็นสนามแข่งรถครับผม รถของเราเป็นรถ C Class ครับผม ออกเป็นทรงกึ่งแฮชแบ็กหน่อยกึ่งซีดานหน่อยนะครับก็เลยได้ออกมาตามนี้การเข้าโค้งก็ทำได้อย่าง smooth นะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเป็นวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ